อีกคำถามหนึ่งนะครับมาจากน้องผู้หญิงที่มีความสงสัยนะครับอยากรู้ในเรื่องของการสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองนะฮะ masturbation ว่าถ้าหากใช้อุปกรณ์เสริมนะครับกับส่วนสงวนเหมือนในหนังตอนนี้โอ้โหมากมายในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี ซี วี ดี นะฮะ X ตัวเดียว สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ โอ้นะฮะถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยจะมีผลข้างเคียงไหม มีวิธีไหนหรือเปล่าที่เหมาะกับผู้หญิงและการที่ผู้หญิงช่วยตัวเองบ่อยๆเนี่ยจะเสียสุขภาพได้ไหมคะ นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เรื่องของการช่วยตัวเองนี่ก็ต้องบอกเรียนคุณผู้หญิงนะคะกับน้องวัยรุ่นว่าไม่มีอันตรายในการช่วยตัวเองนะคะ
ครับ
เมื่อมีอารมณ์ทางเพศนี่สามารถช่วยตัวเองได้ด้วย เพราะบางคนกลัวตรงนี้ก็เลยไม่ช่วยตัวเองก็ไปมีแฟนอะไรนี่ซึ่งจะมีอันตรายกว่า
โอ้นะอาจจะโดน
นะคะเพราะอาจจะเกิดโรคอาจจะเกิดลูกนะคะทั้งโรคและลูกนี่ก็อันตราย
ใช่ อ่าถูกต้อง
นี่การช่วยตัวเองเนี่ยจะไม่มีอันตรายเมื่อไหร่นะคะ อุปกรณ์ที่ช่วยตัวเองนี้ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเอง
อืม
ขนาด
อืม
นะคะ อย่าให้พิสดารเกินไป
อืม
นะคะ แล้วก็ต้องความสะอาดนะคุณฮาร์ทคะก็ต้องดูแลความสะอาดให้ดีและอีก
อืม ครับ
หมายถึงต้องเป็นอุปกรณ์ที่เขาผลิตมาเพื่อการนี้หรือว่าทำอุปกรณ์เอง
อันนึงก็ สามารถทำได้ทั้งสองอย่างค่ะคุณหมอต้อค่ะ
เหรอคะ
บางอย่างอาจจะใช้นิ้วมือตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ
อ่า
ซึ่งสามารถทำตัวเองได้ด้วยด้วยตัวเองหรือซื้อก็ได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นอีกอันนึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความสะอาดเรื่องรูปร่างเรื่องขนาดอะไรต่างๆ อีกอันนึงก็คือต้องรำลึกไว้ว่านี่เป็นของสงวน อุปกรณ์ที่เราได้มาเนี่ยไม่ให้ใคร
จะมาใช้จะมาใช้กับของสงวนอ่า
มาใช้กับของสงวนและเป็นของสงวนของเราจะให้ใครยืมใช้ไม่ได้
โอ
บางคนเอาใคร้ยืมของของเพื่อนมาใช้หรือว่าของตัวเองให้เพื่อนยืมใช้
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้เพราะจะถ่ายทอดโรค
ครับไม่ได้เลยฮะ โอ
มาซึ่งกันและกัน
้
ฉะนั้นก็คือการใช้ของเรานี้ความจริงไม่ใช่ความผิดนะคะ
อืม
และไม่ใช่สิ่งแปลกนะคะ แต่ว่าจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง ถ้าถามว่าอันไหนจะเหมาะสมกับตัวเองก็ต้องลองใช้ดูก่อน ถ้าอันนี้ทำแล้วดีไม่มีอันตรายนะคะ
อืม
ไม่เจ็บไม่ปวดนะก็โอเคใช้ได้นะคะ
สักปริมาณอาการขนาดไหนคะที่ต้องสังเกตตัวเองหมายความว่าโดยเฉพาะรายที่ใช้อุปกรณ์ว่าแม้ถ้ามันมีอาการประมาณแบบนี้แปลว่าเริ่ม
ครับ
โอ้โห
พิสดารไปแล้วไม่เหมาะละไม่ควรจะใช้วิธี
ค่ะก็หลังจากทำแล้วแสบเจ็บนะคะ มีการติดเชื้อนะคะ มีการอักเสบบวมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปวดท้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ